เอาละครับผมโอ้โห ส้มผักกันส้มตีนเขาเป็นจังไดคุณแม่
เป็นละเด้อบัดนี้พอดีกินและจ้าเห็นบ่เบิ่งสีสันสีสัน
ครับผม มื้อนี้ลูกชายมาพอดีเลยมื้อนี้
ครับ
ผม
นี่ผลงานคลิปที่แล้วแม่นปะ
ครับผมบาดนี้กินแล้วบันลูก
ครับบัดนี้กินแล้วบัดนี้
ถึงเวลากินบ่รู้เป็นจังไดโอ้โหสีสันครับผม สีสันน่ากินมากเลย
สีสมๆเนี่ยแหละบัดนี้
เอาแต่ว่าเฮาบ่มีแต่อันส้มตีนเด้เนาะ
จ้า
มันว่าคำบ่สุภาพเด้อครับเด้อคำว่าส้มตีนคือมันตีนอีหลีตีนงัวครับผม เขามีหยังก็แม่มึงดู ว่าต่อ
เบิ่งอีปู
ฝนตกใหม่มี
ฝนตกไหม
ปู
ปลาเข็ง
ปลาไข่พุ่นน่ะ
เอาหยิบมาลูกหยิบมาจากตัวมึงด้วย
ปลาไข่กระบืน
โอ้ยยิบจังไดฮ้อนเอาแนวตากเลย
น่ะ โอ้โห
นี่ปลากระไข
ของมักน้อง่อามเลยครับผม
ปู
ปูนี่
ปลาเข็งไข่ทุกโตทุกโต
เพิ่นมัก เพิ่นมักหย่ำกับตัว
ไข่อร่อยแหละ
เอ้ยมันสิบืนไปใคร
ทองไข่คนน่ะ
อย่าน้องไปจับโอ้ ว้าตัวพูดอ่ะท่านผู้ชมครับมื้อนี้เฮาสิป่นปลา ก้อยแล้วก็
ป่นปลาใส่กระปู
ส้มตีนงัว
จ้า
บ่เอ้ยจัดไปครับ
ไปซอยกันคุณเอาไปเก็บผักลงไป
อามไปเก็บผักลูกมา
ไปเก็บผัก
กับลูกชายเก็บผักครับผมอันนี้ผักไอ้นั่นตัวนี้ สะเดาแขกครับผมไปกินกับลาบครับผมแซ่บๆเอายอดงามลูกบ่ต้องเอาไรเอาอย่างนี้แน่หน่อย ผักอยู่ในบ้านเฮานี่แหละครับผม ครับผมผักแพ้วกับมี
นี่ครับ
โอ้โห นี่นั่นแหละ <coughs> ผักก้านจองลูก
นี่ป่ะ
นั่นแหละนั่น
ยังได้เบ็ดเลย
เด็ดมาลูกนะ นี่อันนึงนี่ เด็ดมา นั่นละ นั่นแหละ อันนึง นี่เอาใบมันมาพร้อม กินกับก้อย
อืม
ไปพ่อเอาไรต่อก็ปลูกไว้กินครับผมปลูกไว้พ่อจะได้กินกับลาบกับก้อย มีผักกระโดนสร้างพร้อมโอ้ยนี่
นี่ป่ะ
นะกินกับก้อยครับผม นั่นอีกยอดนึงอ่ะมองเก่าวะน่ะลูก นั่น เนี่ยยอดเนี่ยนั่นแหละ โอ้โหผักเฮา มีหลายผักมือนี่เฮา โอ้ผักอีเลิศก็มีเฮา เดี๋ยวมาลูกเดี๋ยวไป
เนี่ย
เดี๋ยวไปล้างน้ำบ่ นั่นแหละ เดี๋ยวไปล้างน้ำล้างเท้า เอาเรียบร้อยแล้วบ่ ไปเอาผักไปล้างน้ำลูก เอาละครับผมหลังจากต้มเรียบร้อยแล้วก็แม่เนาะ อุ้ยส้มตีนมาเป็นตะกินแต่ครับผม บัดนี้เฮาสิตำป่นบ่แม่เนี่ย
สีสันพอดีงามเลยจ้ะ
ตำป่นอีกระปูนี่บ่กับอันปลาเค็งนี่บ่
จ้า ใส่ปลาเข็งนี่จ้ะ
ครับผม
ขวด หัวหอม
ปลาเค็ง
เสียบบักพริกจี
มีแต่แม่ไข่ๆตัวน้อยๆบัดนี้บักพริกจี้
จ้ะ
อันนี้จี้เอาครับผม
ปิ้ง
หรือว่าปิ้งบ้านเฮานี่ล่ะจี้
ฮะสิบ่เผ็ดโพดบ่
บ่เผ็ดดอกแม่
บ่
ให้มันจี๊ดจ๊าดจักหน่อยกินข้าวแลง อุ้ย ฝนตกแต่หัวปีปีนี้เดือนเมษา
<laughs> มื้อนี้เฮาก็สิได้กินบ่เนาะมื้อนี้นะ
ครับ บรรยากาศเร่งเร้าเหลือเกิน
ไปปักตะไคร้กันเด้อพ่อเด้อ
มันบ่อยู่ดอกปักตะไคร้กันเลย
จักละเขาเจ้าว่ายามลิเกสิเล่นกันฝนสิตกเขาเจ้าไปปักตะไคร้เฮาก็สิกินข้าวปักตะไคร้มันก็สิบ่อยู่อยู่บ่
มันตกทุกมื้อ เอาปู
ขนาดนี่ก็ยังมันเลย
โอ้โห มาตำให้แหลกเลยบ่
จ้ะ ปูมีแต่ตัวมัน
ปูนา ปูนาครับผม
ฮ้อนก็ฮ้อน
มื้อฝนตกยายนงเพิ่นไปเอาอัน
เฮ้ยฝนตก
ไปเกียปลาเข็ง
มาจากลานเนาะ ปลากระดึบกระดึบกระดึบอยู่มันสิเหลือหรือ
เขาเจ้าได้เป็นคนละกระสอบดอกแม่เนาะ
จ้ะ ปลาหลายหลาย
เฮาไปที่หลังเฮา
จ้ะ
ได้พอได้ปนกับว่า
โอ้ยเอาซ้ำนี่ละเฮาพอเอาพอได้กินมีแต่ปูถึกอีกต่างหากได้ปูแม่มันเป็นโตน้อยแล้วไหมยายน้องเลยบ่เอา บ่มีโตก็ยังค่อยเอาคันมีโตยายน้องก็ปล่อยไปมันแพร่พันธุ์
อันการอยู่การกินก็สิกินแบบธรรมชาติบ้านเฮาแหละครับผมแบบนี้แหละครับผมนี่แหละ
จ้า
คนที่ทำเฮากินเติบได้ง่ายมากกินแบบนี้แหละครับผม
โอ้ยมันฮ้อน
เด็กรุ่นใหม่อาจจะบ่เคยกินละมั้งเนาะ แต่ลองเบิ่งครับผมแซ่บๆนัวๆ
ว่าสิเอาดองบ่
เอาแล้ว
เสียเอิกบ่บ่
เอาครับ
ดองจำเจือติลูกอ่ะ โอ้ยลูกไส้มักเลย <laughs> ตำปูก่อนค่อยแกะปลาใส่อีกตำต่อเพราะว่าปูมันตำยาก ตำปูแล้วก็มาแกะปลาต่อ
อ๋อ โอ้กินยากเลยปลาเค็งนี่ครับผม
แต่ว่าไว้คันเฮ็ดแล้วมันแซ่บ
ครับผม
จ้ะมัน
คอยความเพียรเอา
จ้ะ
เห็นแต่อัน คนภาคกลางเขาเจ้าอัน เนาะ
ต้มเค็มพอซั่น
ต้มเค็มกับชูชีปลาหมอแบบว่าโอ้ โหแซ่บเลยล่ะครับแซ่บ
แซ่บไผแซ่บมัน
แซ่บ
บ้านเฮาก็มีป่นมีต้มจ้ะ
แซ่บแซ่บ บ่ตั้งแต่อัน มาล่างลุงผู้ใหญ่ตายแล้วก็บ่ได้กินจักเทื่อครับผมตะกี้เฮือนใกล้กันเพิ่นเอามาส่งดูชูชีปลาหมอนะ
<laughs> ลุงเห็นยามใดแล้วก็ฝากเฮายามนั้นเนาะ
แซ่บ
เจ้าของบ้าน เบิ่งอุ้ยไข่
ไข่เตรียมเลยเนาะ
ไข่ก็สิเด็ดไปถ่าลูกชาย นี่โอ้ย
กาแฟป่นพร้อมก็ดีเลยเนาะ
บ่แล้วอันนี้ได้ดีก็ให้ลูกกินกันเนาะ
มันแซ่บ มันอ่องลองขึ้นจ้ะ เวลาตำป่นแล้ว เอาแก้ไปไหม
จ้ะ อู้
อันกินยากก็แกะตั้งโดดก็บ่ทันแล้วอยู่
แต่ว่ามันได้ฟงออกมาใส่ตาแม่เด้อ แม่ยังตาหน่อยใหญ่อยู่ โอ้ยไข่แม่ เบิ่งไข่ ขนาดตัวน้อยๆเลยมีแต่ไข่พวงใหญ่ๆ
มันก็สิบืนมาไข่ให้แล้วเจ้าของไปจับมันก่อนเนาะ เออ
<laughs> อาหาร ผู้ใดเห็นคือคนกันก็จับเพื่อเอาทุกคน เอาพอได้กินบ่ได้เอามาขาย ซ้ำนี่แหละเห็นลงไปจับเอามาซ้ำนี่แหละ ที่จริงมันก็หลายอยู่ กระดึบกระดึบ เต็มน้ำอยู่
อืม คนแขนๆนะคุณแม่นะ
เฮ็ดแข็งๆ คำเขาคุยเอา น้ำใส่นิดเดียวเสียดายไข่ปลา
เดี๋ยว ตกใส่น้ำปลาแดกบ่คุณแม่เนี่ย
ค่ะใส่ปึกใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำปลาแดกจ้ะ
อ๋อ
เอาละซ้ำนี่
แบบบ้านเฮา พอเอา
นี่แขนซ้ำนี่พอปะ
พอ
พอละ
ขาดเนื้อบ่ได้อีหลีครับผมมีเนื้อก็กินเนื้ออีกคือเก่า ก้อยติคุณแม่ เอา
ก้อย
ก้อยแห้งๆเด้อคุณแม่นะมื้อเด้อ
จ้ะ
บ่ต้องนั่น แห้งๆ เลือดบ่ต้องหลายคุณแม่แห้งๆมื้อนี้ ก้อยแข็งๆ
ถึงก็บ่ต้องใส่น้ำปลาละใส่แตะเกลือพอละ ขั่วหลายๆ หอมห่วยๆ
มาที่นี่ เป็นยังไงแม่ พอดียัง
อาจจะไปใส่เอาจักหน่อยกัน
อิหยังนัวๆใส่ไปโลด
ชืบ สุด โอ้ยว่าแล้ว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 
ขาดยัง
ขาดแนวอำลำคืดอยู่บางหัน นี่แนวอำลำ <laughs> นะ ได้การแล้ว
โอเค
จะโอเคละแม่สอน
เรียบร้อยเลยบ่
จะ <laughs> ไป
จัดเลยครับผม ไปกินข้าวน้ำบัดนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า <laughs> มื้อนี้ได้เวลากินข้าวแล้วพร้อมหน้าพร้อมตาลูกชายก็มาพอดีเลย
พร้อมจังไดขาดผู้หนึ่ง
เอาพี่อิมบ่ได้มา
เออ สวัสดีครับผมอามบริวัตรคนเก่าเด้อ
ลืมตัวละ ฮะ
<laughs> ว่าได้พ่อนะพ่อตากันโดนแล้ว
ตั้งโดนตาพัดโควิดมานี่
ครับ
เพิ่นอยู่แตัวหัวเพิ่นบ่ค่อยได้มา
โอ้ย
เบิ่ง
นี่
อาหารถึกปากเพิ่น
<laughs>
ไข่ปลากับมันปู
กินมาแต่น้อยๆกับมันปูครับผมอัน
จ้ะ
เอาข้าวจิ้มใส่กระดองปูนะแม่นะเอาน้ำปลาใส่แล้วก็จิ้ม
จ้ะ อันเนี้ย
ส้มตีนงัว
ส้มตีน ส้มตีนงัวส้มผักตีนงัวที่ เฮ็ดไปคลิปที่แล้วจ้ะ
คลิปที่แล้วครับผม
ครับผม
คลิปนี้มากินน้ำกัน
ไปประทัดระเบิง ไปประทัดระเบิงเดี๋ยวผมสิใส่ไว้ในปุ่มตัวไอเด้อ กลับไปติดตามเบิ่งได้ครับผม
จ้ะมาจ้ะกินข้าว
มาครับมากินข้าวน้ำกันครับมามามา
แลงน้ำกันมา แซ่บๆกันนะมื้อนี้
เอาแรงข้าวเช้าโฮมร่วมกันเลยครับผม จัดไปเลย
<laughs> ข้าวแลงเขาเจ้าแต่ข้าวเช้าเฮาเด้พ่อ
ครับสวัสดีครับผมครับ โอ้โหกับข้าวสุดยอดเลยมึง
เดี๋ยว เบิ่งไข่มันนะ
อลังการอลังการ
ขอสดน้ำเถอะเปิดขึ้นหอมห่วยๆ
อลังการอลังการ
เบิ่งนะ
ก้อยกันแล้ววะ
เชิญไปสอนมันเอาของละ
อื้อหือ ไม่ท่านผู้ชม <laughs> คือทอดตอนเบคหน่อยไหม
จำดองปูติลูก
อืม
บางยุปน
ไป
ปนนี่กับปู
จำอีกแล้ว กินยังก็จำ
บ่ต้องปนกันว่ามันเผ็ดบ่ ต้องซิมก่อน
อ่ะจับมึงลูก อันละ
จำได้เลย
แต่ละบางตะกังปลาเค็งแม่ว่าใครเห็น
อันนี้ อันเป็นอันนั้น หมกปลาซิวจาก
หมกปลาซิว น้องหน่อยเอามาฝาก
น้องน้อย
โอ้เมายา
กาฬสินธุ์ ผมสมพักกิน
คำขอบคุยเอาโลดอ่ะ
มีคำนั้นบ้างหน่อยเปรี้ยวพอดีแล้ว ในห้อง
นี่น้ำมันเปรี้ยว
เขาเอาเข้าตู้เย็นไว้เนาะ
ซ้ำนี่กำลังพอดีกินห้อง
บานนี่สิคุยได้บานเนี่ย
<laughs> หัวแล้วเต้
บางยานี่ บางยานี่ยานมันเผ็ดมันสีโอ้โห
สีมันฉูดฉาดนะครับ
แท้ๆมันบ่เผ็ดครับมันปู
ยำแหลกๆแล้วลูก
ดูทอดนิ้วไปที่นี่แซ่บไร
<laughs> แต่ก่อนนี่สองดองกับพ่ออิ่มติ
ครับ
โอ้ว่ามันคัก หลายปีที่จังได้กินบ่แม่นว่ากินได้กินปีละเทื่อเด้
อืม
บ่เปรี้ยวกันดอก
กับข้าวหลาย แต่ว่าเลือกกินอหย่างไป หลายครับ
กินไปเรื่อยๆลูก
อันนี้กับอันนี้เข้ากัน
เข้ากัน <laughs> พอแต่เฮ็ดส้มตีนแล้วกลับมาบ้านฝนตกแห้งแห้งยายน้องลงจับปลาเลยบัดนี้ เข้ากันเลยบัดนี้ <laughs>
เห็นบ่
<laughs> นี่แหละเขาเลยว่าโบราณเพิ่นว่าบักหลาอยากกินไข่ปลาแม่นอีหลี
อืม
ผักเก็บผักอ่ะผักกระโดน
ผักปลูกในเฮือนในซ่านก็มีแต่งามๆครับผม
โอ้ยฝนใหม่
ฝน
ฝนมาใหม่ ปลูกไว้กินแล้วผม ยามขาดแคลน ไม่ต้องไปซื้อไปหา
หน้าฝนหน้าแล้งท่านผู้ชมก็ดูแลรักษาสุขภาพดีๆนะครับเด้อ
มันต้องเล่นบักพริก กินส้มต้อนส้ม
นี่แหละ สาเหตุยายน้องอยากกินสดน้ำมันเย็นๆแล้วก็ผสมหลายมันพอดีกิน
พริกเด้อ ใช้เป็นหน่วยนะ อ้าวออกฤทธิ์แล้วบาดเนี่ย
ไปหยัง
บุกพริกแล้ว
<laughs>
จิตโอ้ย เจอพ่อ โอ้
ผักกระโดนกับอันนี้
โอ้ยท่านผู้ชมไป กล้อง เอากินตัวกินตัว โอ้ยเนาะ โอ้เกิดอุบัติเหตุ เป็นนะ เอาตามสภาพก็ไม่จริง <laughs> อันไปลุกขึ้น
นั่งกินก็ได้น้ำ
หัวมันเถอะ เตะขากล้องจากของครับผม ให้ผู้ชมเห็นเบิดแหละ สภาพการทำงานแบบนี้ โอ้ วันนี้แม่ กินข้าว โอ้ ถึงมัน แสบผม
ก้อยกับเขากันป่นกับเขากัน
แสบ เขาถูผ้าว่าปกติแล้วครับผม <laughs> ลุกขึ้นเตะขากล้องอย่างของโอ้ยนอคนเลย เสือเว้ย
สมตอนสองตอนสามตอน
ไว้คลิปหลังๆนี่ ถ่ายปิ้งปลาหยังเขาเอิ้นปลาหยังก็
โอเค
ปลาเข็ง
ปลาเข็งใหญ่เห็นไหมอันตัวใหญ่ๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งบ่เนาะดีบ่แม่ มันน่าสิมีใครอยู่เด้
มันมีอยู่เลย
ปลาเข็งใหญ่เขาเจ้าจับมาละลูก
จะจับมัน
เหลือแต่ปลาเข็งน้อย
เหลือแต่ตัวน้อย
<laughs> แม่ไปยำหยาบจูมันมีแต่ตัวน้อยแม่ก็เลยเอาสองสามตัวเท่านี้
เขาเจ้าเลือกเอาเนาะ
เพิ่นเลือกเอา ตัวน้อยกับไข่ ไข่ทุกตัว เรียกว่าตัวน้อยมันเป็นตัวแม่ ตัวใหญ่มันเป็นตัวผู้ป่ะ
บัวหาว่าเนาะ
มันแล้วแต่พันธุ์
ตัวน้อยมันกับไข่ตัวใหญ่มันกับไข่ เขาคนจับมันเขาจะเอาตัวใหญ่ๆ
บ่
ที่คุณแม่ไปเนาะ มันเหลือตัวน้อย มัน <coughs> กับไข่กัน
จักแล้ว มันหยาบหยาบหยาบอยู่ในมันอยู่ในน้ำแต่ว่ายายน้องหงบ่ได้จับเอาในน้ำ
ที่มันบืนไปเพราะว่า
ให้มันบืนขึ้นมาข้างเทิงซะก่อนยายก็ค่อยจับเอา
มันไปหาหมองไข่ ของอยู่ของกินกันจะว่ากันครับ ตัวย่างกับลายอยู่ ครับ
หมกปลาซิวกัน น้องสาวอุตส่าห์มาให้
เมื่อกี้นี่กล้องล่มก็ได้บ่ตัดออกเด้อครับเด้อ ให้เห็นการทำงานพร้อมมันม่วนนำกัน ฮะ นี่ลูก เขาเบิด
ก็เขามาอีกลูก
นี่
อันนี้นะ
พ่อกับแม่กินข้าวเก่งเด้
เหลือเฟือ
กินข้าวมื้อละคาบมึง <laughs> เอาให้ละ
เอาไป
เวลากินไป มา เดี๋ยวลูกสิบ่อิ่ม
บ่อิ่มจั่งใดเจอไข่ปลาไป
ไข่ปลา
เห็นน้อยๆก็หลายอยู่เด้นะตัวน้อยๆอ่ะ
จะไข่
โอ้
ตัวน้อยๆไข่จนหอดหาง <laughs> ปลาเก่งไหม
หนาเนี่ยปากใคร ปากคอใคร น้องคือสั่งกับเขามาว่าให้ไปส่งอ่ะบ่ได้ไปส่งนะครับเด้อบอกไว้ก่อน ต้องมาเอาเองครับเนาะ
จ้า
ทางร้านบ่มีบริการส่ง
ครับผม ต้องขอโทษขออภัยครับผมบ่ เคยมีจักเทื่อหรอกกัน ไปส่งเพราะว่ามีกันอยู่สองคนตายาย
มีแต่ FC เพิ่นมา
เพิ่นมาเอาอยู่
สั่งแล้วเพิ่นก็มาเอาเอง
โทรสั่งอะเนาะ
บางมื้อ
จ้า
เห็นบ่
โทรสั่งให้แม่เฮ็ดไว้ท่า
อัน สำหรับลูกค้าที่สั่งทางเพจนะครับเด้อก็ขออภัยนะครับเด้อ อันบ่ว่า บ่ค่อยมีเวลาตอบกันนะครับ บัดยามมื้อใดเฮ็ดคลิปก็ได้อัปเดตว่า มื้อนี้กินหยังเฮ็ดอิหยังลงไปซื่อๆ
แล้วก็ บางเมนูก็ให้กินซื่อๆว่าเมนูที่จะ
จ้า
หามาให้ท่านผู้ชมทางบ้านกินได้ครับผม อันใด เฮ็ดให้กินได้ก็เฮ็ดเนาะ
จ้า
กระเดาแขกมันแซ่บดี
หอม
ไปกินร้าน ในเมืองอะบ่พอเลย
นี่เนาะ จะทางนอกลูก
หมู่บ้านแมวไปปลูกสี่ต้น ที่บ้านสวนค่ะ <coughs> ปลูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
บ้านไผมีที่ในกับปลูกโลดครับแนะนำเลยแซ่บอีหลี กินกับก้อยกินกับนี่ โอ้ย
ยามเห็นลูกชายมากก็ขึ้นฮอดลูกสาว มาบ่ได้พร้อมกัน
เรื่องลงสีเนาะ
อืม แซ่บอีหลี ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ
ส้มตีนงัว
จ้ะ
แซ่บ ป่นปลาก็แซ่บก้อยก็แซ่บ หมกปลาซิวก็แซ่บ กับข้าวหลายบ่ครับผม
มีแต่แนวแซ่บๆ
แซ่บคู่ย่างแซ่บคู่มือแซ่บคู่คลิปอีกกว่านี้
เดี๋ยวรอบดึกอีก
ต่อไปมันสิเฮ็ดอย่างเดียวมันค่อยไปเบิด
อันนี้มี FC มาเม่นว่าขอให้กินให้เบิ่งอยู่เด้
มา
สำหรับใครที่ขอไว้กันนี่เด้อครับเด้อ
จ้ะ
แซ่บแซ่บครับ
แซ่บ
กินต้มตีนมันคู่กับ ป่นปลา บ้านเฮา
แม่น
ของควรเลย
แล้วมึงลูก
อันบอกว่าแซ่บก็ว่าท่านจะทิมอยู่ เห็นพ่อแม่เพิ่นบอกว่าแซ่บครับผม
ต้องปล่อยเปรี้ยวเลยเนาะคนมาเปรี้ยวเนาะ ผักเนี่ย
เดี๋ยวน้องหมักซ้ำนี้ ถ้าคนมักเปียกอะเอาไว้ข้างนอก
แม่น
นอกตู้เย็น
กินกึกๆนะ
หากินยากลูก มันบ่เฮ็ดดีๆก็บ่ได้กินดอกของมัน
โอ้ย
อิ่มแล้วคุณแม่ คือละล่าแล้ว เขาเบิดกล้องแล้วเนาะ เบิดกล้องเลย
อันนี้ก็สิเบิร์ดคือกันเนี่ย
ครับ
ไปพุ่นเบิร์ดเลย
เด็กๆก็สิมา โอละน้อยอีกเทื่อนึงครับผม กินข้าว คาบเดียวแล้วก็ รอบเด็กอีกคาบนึงครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อนะให้เผื่อวิธีตามนะครับ
อีกคำกัน
กินอยู่แบบบ้านๆเท่านี้แหละครับผม
กำลังเขาได้เขาเค็ม
ตอนนี้ก็200,000ผู้ติดตามนะครับผม เอาฝากช่วยกันแชร์ฝากกดไลค์แน่เด้อครับเด้อดันๆให้มันไป 300,000 Subscribe พร้อมกันเด้อครับเด้อ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับเด้ออยู่ดีมีแห้งครับ
จ้า อิ่มแล้วบัดนี้เย็นน้อง
รักษาตัวเองครับผมดูแลครอบครัวดูแลคนรอบข้างสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย
โอ้ แซ่บเนาะมื้อนี้
แมน ไอ้ยังไข่ปลามาเลยบ่ลูก
เบิดแล้วเนี่ยแรงๆเลย